คือจริงๆอะค่ะอันนี้โมต้องขอชี้แจงก่อนว่าวันนั้นเป็นวันที่มีการตกลงกับแม่อนาฮิโโปพุดเดิ้ลไว้ว่าเราจะไลฟ์สดขายของกันแล้วก็ให้อามีนาไปช่วยซึ่งปกติอะโมก็ไปบ้านแม่นะ่ะค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าด้วยเรื่องขายของทำอะไรต่างๆเราก็จะไปรวมตัวกันที่นั่น รถของพี่โมรถกู้ภยยัยแล้วก็ไปรวมตัวอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วทีนี้เนี่ยวันนั้นอ,อ่อพอดีว่าแม่นะเขาอยากจะไลฟ์พูดคุยต่อเราเราก็ไม่ได้ติดอะไรก็ก็นั่งพูดคุยประเด็นเนี่ยโมเชื่อว่ามันมันอยู่ที่ที่ภาพภาพร่างของของพี่อะน,นุ อันนี้โมอบอกก่อนว่าจริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงแล้วนะตั้งแต่คราวที่แล้วแลละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโมรู้สึกว่าพอเราพูดก็บอกว่าเราหิวแสนพอเราไม่พูดก็บอกว่าเราไม่ทําอะไรเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาใจใครตรงไหนได้บ้างที่มันจะอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุดทีนี้เนี่ยถ้าจะให้โมออกมาพูดทั้งหมดอ,อันนี้คิดแบบในขั้นพื้นฐานเลยนะคะถ้าโมออกมาพูดทั้งหมดแน่นอนแหละ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องรู้ว่าเราทําอะไรบ้างการเตรียมตัวก็จะต้องเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็แพ้ไปเลยโดยที่เราทําด้วยเราเหนื่อยด้วยเราพยายามด้วยแล้วออกมาพูดทั้งหมดด้วยก็ถือว่าบอกข้อมูลเขาไปในทางอ้อมจริงไหมคะส่วนเรื่องออที่บอกว่าโมกอธิปโป ทำไมถึงพูดว่าในคุยแซบโชว์ที่บอกว่าบอกว่าจําหน้าพี่ไม่ได้แต่งหน้าพี่ไม่ได้ใช่ค่ะอันนี้โมก็ไม่ได้โกหกเพราะวันแรกที่เจอเจอพี่เราก็มีการไปที่โรงพยาบาลตํารวจไปที่นิติเวศไปรอที่จะเจอขออนุญาตคุณแม่ขออนุญาต,ออญาตเจ้าหน้าที่เราขอเข้าไปเจอ ไอตอนที่เราไปเจอเราก็บอกเหมือนในรายการคุยแซบโชว์เพราะเราเห็นอย่างนั้นจริงๆและเรายังไม่ได้รู้รายละเอียดมากไปกว่านี้วันหนึ่งเราได้คุยกับทางผู้ใหญ่ซึ่งโม,มขอโทษจริงๆที่โมไม่สามารถบอกได้่มคุยกับใครทางผู้ใหญ่ที่ที่สามารถเชื่อถือได้และมีหลักฐานข้อเท็จข้อเท็จจริงมากพอที่เราจะอ่าโอเคเราเชื่อก็ได้มีการเปิดรูมให้ดูในการในการอา่ ตั้งแต่เจอครั้งแรกโมไม่ได้บอกว่าภาพครั้งแรกอ่ี่แบบโมจะบอกว่าภาพที่เจอไม่ใช่ว่าไม่บวมไม่อ่ดไม่อะไรแต่อันนั้นน่ะให้แม่แอนนาเขาไอ้น,นี้เองเนอะแต่โมโมบอกเลยว่าทุกคนก็มองว่าเขาก็หลับขึ้นมาแต่ทาง ทางคุณหมอที่จะมาชนะสูตรในเบื้องต้นเขาก็ต้องเบิกตาดูว่ามีรอยแตกของเส้นเลือดในตาไหมหรือว่าดูในกระพุ้งแก้มว่ามีรอยช้ำจากการชกต่อยไหมอะไรไหมเขาต้องตรวจภายในช่องปากซึ่งคนที่เสียชีวิตแล้วอะค่ะเขาไม่สามารถอ้าแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้ลืมลืมตาแล้วกลับมารับได้อ,อันนี้โมพูดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นภาพ ที่ทุกคนเห็นก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ภาพแรกๆจริงๆที่อยู่ในมือผู้ใหญ่จริงๆก่อนหน้านี้ที่ทุกคนจะเห็นจริงๆมันเป็นอีกแบบหนึ่งเท่านั้นเองค่ะโมไม่อยากให้ทุกคนคิดมากว่าเรามานั่งโกหกเรามานั่งบิดเบือนคําพูดมันมันไม่ใช่ที่หนูยอมพูดเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูทําของหนูมาตั้งนานโดยที่หนูไม่บอกใคร แต่พอวันนี้พอเราพยายามอธิบายถึงถึงหลักฐานที่เราเห็นท้อนะโมอย่างทุกวันนี้เองคดีตำรวจก็แถลงไปแล้ววันนี้โมยังติดใจในประเด็นอะไรอยู่คะที่โมบอกว่าโมยังอยากสู้ต่อยังไม่อยากให้มันโมบอกแล้วว่าทุกอย่างอะไปเจอที่ชันอายการเพราะสิ่งที่โมทำอะโมไม่ขอเกี่ยวพันอะไรกับตำรวจเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจโมเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาสรุปมาไม่ว่าจะหลักฐานอะไรก็แล้วแต่ให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้จบก็แค่นั้นอันนี้ที่ทางกฎหมายซึ่งโมงไม่อยากให้ใครคิดเกินจริงหรือใดๆทำสิ้นแล้วก็พอรอบพอพอรอบสองนั่นก็คืออยู่ฝั่งอายการเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่อายการทำก็คือถูกแล้วเรียกหลักฐานเพิ่มเอกสารทั้งหมด ถูกแล้วค่ะครับโมอย่างวันนี้มันมีประเด็นที่เกี่ยวกับยาเสียสาวในคนบนเรือคือตรวจพบเจอสารเนี่ยนะพี่โมมีมุมมองรบบนี้มียัยงไงโมสืบเรื่องนี้มาตลอดโมด,ดูเรื่องนี้มาตลอดโมจะบอกว่าโมทำเงียบๆของโมโดยที่โมแบบไม่ได้หยุดพักเลยอ,ะอ่ะใครใครคนที่รู้จะมีแค่รู้มากสุดคือฮิปโปเพราะโมมีอะไรโมโทรหาฮิปโปตลอดเฮ้ยเจออันนี้ เอ้ยรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรมันมีอีกหลายอย่างที่ก็ไม่ได้เป็นข่าวอืมเพราะว่าโมเชื่อว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันหนึ่งทุกคนก็ก็น่าจะรู้เองว่าว่าเป็นยังไงทุกวันนี้ที่เป็นข่าวอยู่อะหนูก็ยอมรับว,ว่าหนูทราบเรื่องก่อนหน้านี้แล้วแต่หนูแค่ไม่พูดที่ไม่พูดไม่ได้อยากว่าไม่ช่วยแต่เราเพยายาม จะทาให้ชนะให้ได้ไงยิ่งออกมาพูดมากเท่าไหร่เราจะยิ่งมีแผลมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นหนูว่าหนูหนูก็ไม่ได้ทําผิดอะไรแล้วหนูเข้าใจคนในโซเชียลดีทุกวันนี้หนูยอมโดนด่ายอมโดนว่าแต่ว่าหนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูจะหยุดหรือว่าอะไรหนูทาของหนูเงียบๆได้เพียงแค่ว่า คนในโซเชียลอย่าอย่ามาบังคับให้หนูพูดอะไรเยอะกว่านี้เพราะว่ามันมีผลจริงๆแล้วหนูเกรงใจผู้ใหญ่เขามากในในการพูดต่างๆเพราะทุกอย่างมันต้องไปอยู่ในชั้นอายการจริงๆค่ะ<ม>พี่มันมีความมั่นใจในวันนี้ที่เรจะสู้สู้เพืพี่เพื่พอองเนี่ยเรายังมีความมั่นใจขนาดไหนในหลักฐานที่บอกว่ามันจะสามารถรัดกูมหรือว่าแบบเป็นหลักฐานที่แบบปัะจัษ์ต่อสายตาทุกคนว่าอันนี้แหละฉันเอาผิดได้เงี้ยความมั่นใจของเรา ตอนนี้นะคะสิ่งสิ่งที่โมทําอยู่โม,โมรออะไรบางอย่างกําลังเดินทางมาอยู่นิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวโมวจะเดี๋ยวโมวจะทําอะไรบางอย่างเพิ่มแล้วก็ทีนี้น่ยโมจะส่งให้ทางผู้ใหญ่หมดละมันเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายที่ที่เราจะทำที่เหลือเรารู้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นสารเสพติดก,ก็ดีอะไรที่เขาอยู่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อันนั้นก็ให้ผู้ใหญ่เป็นคนจัดการเพราะหนูก็ยอมรับว่าหนูว่าเข้าไปยุ่งไม่ได้หนูก็ยังพูดกันอยู่ว่าหนูก็ไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งในหน้าที่ของใครจนถึงทุกวันนี้หนูทําหนูก็ทําองหนเงียบหนูทําหนูก็เอาส่งขึ้นให้ผู้ใหญ่หลังจากนั้นผู้ใหญ่ไปทํากันเองโดยที่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้วและหนูก็ไม่เคยไปเบียดเบียนคนอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่เคยไปนั่งด่าเขา ไม่เคยไปนั่งว่าเขาว่าเขาผิดถ้าเขาจะผิดให้เขาผิดด้วยหลักฐานและทุทกๆอย่างที่มันมัดตัวเขาเองโมถึงพูดเสมอว่าเชื่อมั่นในกฎของความยุติธรรมและกฎแห่งกรรมให้มันบวกกันแล้วก็ลงโทษพวกเขาเองดีกว่าเราไม่ต้องไปนั่งด่านั่งว่าเขาให้มันให้มันแบบให้มันไม่ได้อะไรขึ้นมาค่ะว่าไปด่าไปเขาก็ไม่รู้สึกอะไร อันนี้ก็อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราไม่พูดตั้งแต่แรกใช่ค่ะโมโมจะพูดแค่ว่าใจเยนเ็ยนๆนะไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรแต่ว่าเราพูดมากเท่าไหร่มีจะกลับมาแทงเรามากขึ้นเป็นสองเท่าตรงไหนที่มันทำให้รู้สึกว่าพอเราพูดเยอะเราถึงต้องโดนผลรับกลับมาเป็นด้านลบมันจะเหมือนเราทำกันบ้านสมมติพี่กับหนูทะเลาะกัน พี่ออกมาพูดแทะแลงทแง้ทแลงแท้ลงหนูทํากานบ้านได้แล้วนะว่าหนูจะพูดอะไรต่อบ้างหรือหนูจะไปพูดอะไรต่อหน้าอายาการได้บ้าง <c oughs> เพราะฉะนั้นหนูถึงไม่ออกมาพูดเหมือนคนอื่นๆเขา <c oughs> และหนูก็ไม่ได้บอกว่าคนอื่นๆเขาพูดผิดหรือพูดถูกแต่ก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนไปทุกคนก็มีหลักฐานในมือทุกคนก็มีข้อเท็จจริงที่สามารถออกมาชี้แจงได้ แต่ถ้าเป็นฝั่งหนูหนูรู้สึกว่ายิ่งออกมาพูดมันยิ่งฆ่าตัวตายไม่รู้จะพูดทำไมเราไปพูดในสิ่งในชั้นที่เราควรจะพูดดีกว่าในคนบุคคลที่ที่เราควรจะจะบอกทุกอย่างได้ก<ฮ>อย่าคนนี้ทุกคนนี้เองอย่างตัวของเราออกมาสูเพื่อพี่แต่ว่าก็มัทุกอย่างเป็นอ,อย่างที่คุณแม่แล้วคุณแม่เขาพอแล้วขเขาแบบเอาตา,างค์ไปดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรขายเริมาแล้วสุดท้ายเราคิดว่ามันจะสามารถช่วยพี่เราได้จริง ช่วยได้ช่วยไม่ได้อันนี้อยู่ที่อายการแล้วค่ะหนูถือว่าหนูว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้วหนูเต็มที่แล้วจริงๆพี่เต็มที่แล้ว<ม>คนคุยกับแม่คือแม่อนา<ม>ค่ะค่ะไม่ต้องมีโมยโดนขู่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปยุ่งพี่โมบอกเลยว่าโมไม่เคยโดนขู่โมไม่เคยโดนยัดเงินโมไม่เคยโดนอำนาจมืด แล้วโมไม่กลัวด้วยโดนโทรขู่บก็โทแบบไม่มีค่ะตัวเราไม่โดนใช่ไหมครับไม่เคยมีกเรองขนาดีแอนนาเพราะอย่างที่บอกอะโมไม่เคยโมไม่เคยไปก้าวล่วงใครเขาว่ะเขาจะมาขู่โมก็ใช่เรื่องเราทาของเราเราไม่ได้ไปแบบอะไรใครอย่างหลังสักวันเนี้ยโมเอาเองอย่างฝั่งของเราเองโมแอนนาโมเนี่ยแต่ เงียบไปเลยไหมคะแล้วค่อยรอแบบเปิดหรือว่าราเรื่องถึงเราอยื่องเข้าชั้นพิการก่อนเราถึงจะเริ่มพูดหรือว่าหนูว่าหนูว่าพอหนูส่งหลักฐานทุกอย่างเสร็จเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดสิ่งที่หนูทํามาทั้งหมดแล้วหนูมาแล้วหนูมาพูดก่อนน่ะเท่ากับศูนย์เลยนะสิ่งที่หนูแบบพยายามมาทั้งหมดเพื่อเพื่อพี่หนูคนหนึ่งอ่ะ ไอ้ที่หนูเงียบเนี่ยหนูพยายามที่จะทำตรงนี้ให้มันเต็มที่คอนเซนเทรตอยู่กับตรงนี้หนูไม่เคยเสพข่าวหนูไม่เคยรู้อะไรเลยว่าใครออกมาพูดอะไรบ้างหนูแค่คิดว่านี่สิ่งที่เราทำผู้ใหญ่บอกมาแบบนี้เราได้รับคำาึึษษาที่ดีเราก็ทำตามที่เขาบอกและเอกสารข้อเท็จจริงทุกอย่างค่ะเพราะในส่วนหนึ่งคือหมก็ใช้เงินตัวเองการดำเนินการอย่าง ใช่หนูไม่เคยขอเงินใครหรือไม่เคยขอทุนไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครวันที่ิ24นี้คนช,ปนชาปนกิจค่ะแต่ว่าคดียังตีกลับไปไปอยู่เลยคิดว่าอยากจะถ้าเป็นไปได้อยากให้เลื่อนไปก่อนหมไม่ค่ะคือทุกประปดดี โทรมาก็คุยค่ะแต่ว่า <c oughs> ในเรื่องของงานวันที่24นะคะ <c oughs> ก็หนูว่าเรามาร่วมกันส่งพี่ไปในที่ที่ไปอยู่ข้างบนบนฟ้าของเขาดีกว่าะคะ่ะ <c oughs> ต่อให้จะอายาศพไว้มอว่ามันมันไม่มีประโยชน์อะไรพอาะหนึ่ง <c oughs> การเวลาผ่านมาค่อนข้างนานนะคะ <c oughs> มว่าจะที่สน์รอบ3ามันก็ค่อนข้างยากสองรอบที่ผ่านมาไม่ว่าจะ,จ,ะจัจ้างจากทางทีมแพทย์ก็ดีเอกสารยืนยันก็ดีมอมว่าน่าจะเพียงพอแล้วในในความรู้สึกของหนูและและจากการสอบถามผู้ใหญ่มานะคะแต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะหนูว่าไปส่งพี่ดีกว่าเราเราจัดการอะไรังไงกันบ้างคะมีการเตรียมตัวอะไรอยเยคะงานนี้หนูไปส่งพี่อย่างเดียวค่ะหนูไม่ได้จัดการอะไรใดๆทั้งสิ้นก็จะเป็นทางทางคิจ่ะแล้วก็ทางแม่เอสุภชัยค่ะเป็นคนจัดการทั้งหมดในงานของวันนั้นนะคะแล้วก็มีแม่ออสแบบเนี้ยค่ะเป็นคนจัดการให้พี่ค่ะหนูก็เป็นผู้ให้ตามแม่แม่ไปค่ะวันนั้นเพราะว่าก็อยากจะไปส่ง ส่งพี่จริงๆค่ะในส่วนตัวของโมเองตัวเราที่โดนไปแตงหมดเลยโดแต่เรื่องเริ่มต้นที่สำันีตัวเราต้องพูดตรงๆว่าตัวโมเองก็คือได้รับผลกระทบเต็มแล้วแหละเพราะเราเป็เปิดหน้าออกมาแต่ว่าทีนึงที่เราได้มาคือเราก็คือออกงานออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็โดนด่าอีกในความรู้สึกเรารู้สึกไงเผื่ว่าวันนี้คนบอกว่าเหมือนเราต้องการที่จะมาแทนพี่รู้ไหมว่าหนูไม่ไปงานเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าหนูท้อแล้วหนูรู้สึกว่า ฉันต้องทำยังไงหรออย่างเงี้ยแต่แต่หนูรู้สึกว่าในเรื่องของพี่หนูก็เต็มที่เท่าที่ความสามารถหนูจะมีทั้งหมดทั้งชีวิตหนูแล้วข้อสองคือหนูเคยบอกแล้วว่าหนูไม่เคยต้องการแสงยอดฟอลโลหรืออะไรต่างๆคนที่ติดตามหนูขอบคุณมากๆคนที่ไม่อยากจะติดตามแล้วหนูเข้าใจ ไม่เป็นไรเลยหนูเข้าใจทุกคนดีเข้าใจในเหตุผลของแต่ละคนหนูเข้าใจว่าพอพูดแล้วทุกคนรู้สึกว่ามันไม่อิ่มอ่ะมันไม่พอใจอยากจะได้มากกว่านี้แล้วโกรธหนูหนูก็้าใจไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเข้าใจในเหตุผลของเรา<ม>ก็ใจเย็นๆนิดนึงขอขอให้รอก่อนเรื่องนี้หนูว่ามันให้เวลากันหน่อย นิดหนึ่งเพราะหนูก็เต็มที่แล้วจริงๆเห็นใจไหมพี่ว่ายังคนว่าเราแ็เหมือนเราอยากจะมาแทนแทนที่เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมีมีแบบนี้ด้วยเหรอหนูไม่เคยรู้ <c oughs> อ่มันไม่มีใครแทนที่ใครได้นะพี่พี่โมก็ยังเป็นพี่โมหนูก็ยังเป็นหนูอะไรที่หนูทำแทนพี่ได้และหนูพอจะทำได้อาทิเช่น เอีที่หนูเล่นไปหนูเล่นได้และหนูไม่เรียกค่าตัวด้วยข้อสองรายการคิมกินรอบวมไปร้องเพลงแทนพี่หนูก็ไม่เคยคุยเรื่องเงินละครมีข่าวมาว่าอยากให้หนูไปเล่นแทนพี่หนูก็ไม่เล่นเพราะหนูรู้สึกว่าณตรงนั้นยกหน้าที่ให้คนอื่นดีกว่า เราทำหน้าที่แทนเขาไม่ได้ทั้งหมดแล้วมันแล้วมันมันไม่มีการแทนที่กันได้อยู่แล้วอะคะ่ะ okay, no. okay, no.